ขอสัญญากับคนดูว่าถ้าผมเล่นแมปปั่นจักรยานผมจะไม่หัวร้อนเลย แม้แต่รอบเดียวนะครับทุกคนคือแมปมัน ง่ายเกินไปอะ โปรอะครับผมโปรอยู่แล้วอะยังไงก็เล่นผ่าน easy easy อะ เพลงต้องมาแล้ว ไม่มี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  คุณดูนะคุณดูนะ นี่ดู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  มันอะไรอะเกมบั๊กโอ้ไม่เคยมีการแบบว่ายังไงขาดนะครับยังไม่เล่นสงกรานต์ผมเล่นตอนเที่ยง แบบมากำลังจะเที่ยงแล้วแหละตอนเนี้ย โมงห้าสิบสองโอเคครับทุกคน อุ้ยนี่ครับทุกคนมันหนึ่งง่ายเลยครับทุกคนใครเล่นไม่ผ่านนี่คือกอไอไม่เอกมาก นี่ครับทุกคนดูนะผมเอาจริงละผมบอกแล้วผมเอาจริงแล้วผมเอาสุดผมบอกแล้วผมเอาจริงแล้วผมเอาสุด เดี๋ยวอึบอึบอึบ ต้องหันหลังอย่างนี้นะครับทุกคน ถ้าเราไม่หันหลังอะ เราจะโดนเราจะโดนเกย์ เฮ้ยลงมาแล้วลงมาตรงนี้ดีกว่า สาวสาว อุ้ย มันกาวาดากา ว้าวว้าวว้าว no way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  แล้วพวกไก่ที่มันเล่นไม่ได้อะครับอืม ปุ๊บปุ๊บไม่อย่างโหดโอ้โหโดนผิดโดนผิดทางโอ้โหไม่กอดสโมกี้บุ๋ยอะ สาวสาวโดนกูตุ๋ยอะ ว้าวคนผมจะวิ่งวิ่งโอ้โหอาปันอาปันผมไม่เคยโมโหนะครับทุกคน ผมบอกคนนี้ก่อนว่าผมมาคือเทพนะ เฮ้ยแบบเกม ไม่ผ่านนี่ไงก่อนตอนนั้นก็ไม่ยอม save แล้วหนึ่งแต่ผมไม่หัวร้อนไงเออผมโหดเกินไงคนเขาไม่หัวร้อนกัน อึบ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 เกมเกม easy easy อ่ะผมไม่หัวหัวร้อนผมไม่เคยหัวร้อนนะมีแต่มีแต่โอ้โหเขาว่า easy ครับ ทุกคนดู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 ตุ๊ตู้รูกูเป็นตุ๊ติ้วสดิวใจ ทุกคนตุ๊ตู้รูกูดิ เฮ้ยจักรยานน้ำแข็งน่าซื้ออ่ะน่าซื้อจัดเลยอ่ะ ไอซื้อนี่ไหมจักรยานน้ำแข็งแต่มังกรมันเท่เหรอไง หนึ่งไผ่เยาอย่างเปรี้ยว มังกรแหละเท่สุดแล้วตำรามังกรอูตำรามังกร สาวสาวโดนกูตุ๋ย เอ๊ะผมแนะนำให้ขึ้นอย่างนี้นะทุกคน ว่ามันจะเหินนี่ไงมันจะเหินนะความจริงมันจะเหิน เฮ้ยแม่มันแหลกอะ มันแหลกอะว้าว ถึงเช้านั้นผมแนะนำให้แบบว่าเบาๆหน่อยตรงนี้ มันจะสโมกกี้บุยสาวๆดู โอ้มันไม่ผ่านได้ไงอ่ะโอ้ จริงไหมคนดูมันไม่ผ่านได้ไงอ่ะ ว้าว ไม่ผ่านได้ไง เฮ้ย ขอผ่านด่านนั้นให้ได้ก่อนสาวสาวโดน เฮ้ยไม่ผ่านได้ไงไม่ผ่านได้ยังไงก่อน อุ้ย ใคร โอ้ เอ็ม รอรอเลยรอเลย สะอู้มันอย่างเงี้ยอู้จักรยานล่องหน โอ้ยอยากได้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  โอ้โหด่านนี้เล่นง่ายมาก ตกได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยเกม อุ้ยคน เดี๋ยวทีวีดีเฟนส์มาแน่ อันนี้คือผมเล่นคลายเครียดนะครับไม่ได้เล่นเพิ่มความเครียดแต่ผมเล่นคลายเครียด คือหมายที่ผมค่อนข้างจะชอบเลยนะมันสนุกดี ถึงมันจะ มันเป็นแบบคลายเครียด สำหรับคนที่เก่ง มัน มันเป็นแบบคลายเครียดครับ สนุกสนุกคลายเครียดเล่นกับเพื่อนนะสนุก ค่อนข้างจะสนุก สาวสาวสาวโดนดูดู สวัสดีครับ รถน้ำแข็งเนี่ยลองซื้อมาเล่นดีไหมอ่ะซื้อมาเล่นหน่อยปึ๊บมาซื้อมาเล่นละรถน้ำแข็ง อือหือค่อนข้างจะเท่เดี๋ยวนี้ปั่นลื่นไหมหนืดไหม เออกลางๆ ผมว่ารถน้ำแข็งมันกลางๆ ไม่แรงมากไม่หนืดมากโอเค ผมว่าเนี้ยแหละเนี่ยเนี่ยคือมังกรมันแรงเกินมันหยุดไม่อยู่ มันต้องแบบประมาณน้ำแข็งอ่ะหนืดหนืดนิดนึง เร็วๆนิดนึง ใช่ถ้าเป็นมังกรมันผ่านไปแล้วใช่ถ้าเป็นมังกรผ่านไปแล้วมันลื่นมังกรมันลื่น อันน่าเห็นไหมมันไม่มันมันไม่ลื่นเหมือนมังกรน่ะ ยี่มันไม่ลื่น เฮ้ยโอเค เนี่ยบางทีมันจะปั่นไม่ถึงอ่ะมันหนืดนิดนึงหรือหน้าจอคุณหนุ่ยไม่หน้าจอไม่มือหรอกคุณ ทุกคนนะมันถ้าแนะนำจะเล่นอันนี้นะเล่นมังกรจะดี นิดนึงแต่ว่าคนที่ไม่ชอบความลื่นน่ะ เอามาดิเอามาเล่นดิ นี่ ลื่นแบบนี้ โอ้ต้องอย่างนี้ดิ มันเช็ค stat ความหนืดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอฟ ซี มาว่ะเออเยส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  แต่ผมจะลองเล่นแบบอันนี้นะเพราะว่า อันนี้มัน เฮ้ยเป็นมาหมี่นะ มาทุกคนนี่เห็นไหมเวลาออกตัวมันจะแรงอย่างนี้ทุกคนดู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 เวลาออกตัวมันแรงเวลาออกตัวรถมังกรมันแรงมังกรมันแรงไงประเด็นน่ะมังกร มังกรแรง อืมมังกรมันแรงไงทุกคนมังกร อือหือ มังกรมันแรงสุดแล้วทุกคนแนะนำให้เอาใช้มังกรดีกว่าสำหรับคนที่ชอบความลื่นแบบมากๆ แต่ว่าชอบความลื่นและแรงแต่ถ้าแรงแบบหยุดไม่อยู่อ่ะ มันก็ มังกรเนี่ยครับแรงจนหยุดไม่อยู่ ถ้ามันเหมาะกับด่านแบบนี้ได้เลยนะมันจะไกลโคตรมันจะมันจะข้ามได้โคตรหลายด่านเลยคนดูมันข้ามได้เยอะมาก ดูมันข้ามได้โคตรเยอะ ตอนนี้เรามาอยู่ด่านนี้แล้วนะเราอยู่ด่านนี้แล้วคือผมข้ามมาได้ประมาณสามด่านเพราะรถมังกือนะแล้วมังกือมังกือตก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  เฮ้ย โอ้ คือผมไม่เคยหัวร้อนนะบอกที่นี้ก่อน เนี่ยผมจะข้ามผู้หญิงคนนั้นไปเลย มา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  ควบคุมความเร็วของตัวเองให้อยู่ ควบคุมความเร็ว สวย ฟึบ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 นี่โดดโดดโดดอือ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  แล้วมาไงแล้วมาไงแล้วมาแล้วบินแล้วบินไถอุ้ยนิดเดียว แล้วมังกรมันแรงถึงจะถึงจะออกตัวเบาๆอย่างเงี้ยแต่มันแต่ว่าถ้าแรงมันเหมือนจะแรงมันแรงมันแรงโอ้ มันแรงเกินค่ะทุกคนมันแรงจนหยุดไม่อยู่อ่ะ เห็นไหมแค่นี้ก็ถึง คือมันแรงเกิน ดูดิมันแรงเกินมันแรงเกิน โอเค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  เออ Lady go Lady go เอาล่ะเอาผมเล่นตาถ้าเวลาหมดเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปนะปิดคลิปตานี้แหละ อืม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  ยายาโอโลโลลา วู้ คือผมไม่ผ่านด่านแรกได้ไงระดับรถมังกือเลยนะมังกือนี่ มันอยู่ที่รถคุณด้วยว่ารถคุณจะแรงหรือไม่แรง ถ้าเล่นรถน้ำแข็งผมเออไม่ค่อยแนะนำนะแนะนำให้ใช้ระดับรถระดับสีทอง ผมไม่แน่ผมไม่รู้ว่าว่าที่หนึ่งใช้รถอะไรนะแต่รถมังกรเลยแหละสำหรับผมน่ะแรงสุดละ แรงสุดละแรงสุดละ โอเคทุกคนเมื่อกี้หน้าจอผมมันจะแปลกๆหน่อยแต่ผมถนัดเมื่อกี้อยู่นะ อืมอืมอืมเม็ดแม่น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 โหมัน มันต้องแรงเหมือนรถอันดับที่หนึ่งนะครับถึงจะเล่นผ่านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยังไงผมก็ผ่านแน่นอนนี่ด่านง่ายๆก็กล้วยก็กล้วยลดความเร็วสวยเนี่ยขนาดลดความเร็วนะเมื่อกี้อะขนาดเมื่อกี้ลดแล้วนะ ลดเหมือนไม่ลด สาวสาวโดนงูตูอันนี้นะผมเป็นด่านที่ผมเกลียดมาก หยุดหยุดโอ้โห มันไอด่านโคมไฟอะเกลียดมากเกลียดด่านโคมไฟอะโอ้ไม่อยากเล่นด่านโคมไฟ แต่มีทริคการผ่านอยู่นี่นี่นี่ save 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 ก่อน save ก่อนนี่น้อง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 โอ้ ตาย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  คือถ้าใครที่ความแรงตัวเองไม่อยู่มันมีตะเกียงนี้ใช่ไหมต้องใช้อย่างนี้ แล้วก็พยายามเบรกนี่แล้วก็โดดไปเลยข้ามมันไปข้ามไปแต่ผมแนะนำถ้าตรงนี้ให้เปลี่ยนรถเป็นรถหนืดเพราะว่ารถหนืดอ่ะมันจะเล่นง่ายกว่านะรถหนืดจะเล่นง่าย รถหนืดที่มันหนืดหนืดจะเล่นง่ายด่านนี้ แต่ถ้าคนที่ใช้รถแรงๆอ่ะ ผมไม่ค่อยแนะนำคือบางทีมันปื๊ดไปเลยอ่ะครับทุกคนบางทีมันปื๊ดอ่ะ เฮ้ยสาวสาวโดนดู อ่ะเห็นไหมมันจะมันจะเร็วเกินไปอ่ะมันจะควบคุมไม่อยู่ เฮ้ย เห็นไหมต้องข้ามต้องโดดข้าม ไม่ มันมันเร็วมันเร็วเกินไปมันออกตัวมันก็เร็วอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาว้าย ต้องค่อยๆอย่างนี้นะ ทางซ้ายบ้างดีกว่า ค่อยๆไปคนเห็นไหมเห็นไหมค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่อุ้ยอ๋อฮะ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  ผมแนะนำนะ ห้ามประมาทเด็ดขาด คือความจริงถ้าผมตรงไปมันได้นะเว้ยแต่ว่าเมื่อกี้มันแรงเกินไม่อยู่ คือถ้าเป็นแนะนำหน่อยอ่ะด่านนี้ผมแนะนำให้ใช้รถฝืดๆแรงๆบ้างหนืดๆบ้างมันจะดีนะ โอเค ปึ๊บยังไงรถมังกรมันแรงอยู่แล้วไงมันเป็นแรงที่ตัวมันอยู่แล้ว โอเค และก็พุ่งทะยานไปเลย อุ้ยอุ้ยแรง มันแรงแต่มันเหินเหินยากมันตกง่ายเห็นไหมมันเหินยากมันตกง่าย เดี๋ยวไปดูดูดู นะมันต้องลดตลอดเวลามันต้องลดตลอดเวลาไม่งั้นมันจะไปเลยเห็นไหมมันจะไปเลยอย่างนี้มันเหินมันมันเวลามันจะให้มันเหินดีมันต้องอย่างนี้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  นะมันจะเหินตรงนี้มันจะหยุดเหินตรงนี้ มันเหินไม่ค่อยดีถ้าใช้รถฝืดๆหน่อยอ่ะมันจะเหินดีนิดนึง เนี่ยเห็นไหมมันจะตกมันมันแรงเกินนะมันจะไม่ยอมไปรับไอ้ตรงพุ่งไอ้ตรงพุ่งมันดีเนี่ยเห็นไหม มันใช้กับรถมังกรดีมาก แต่ว่าบางทีมันโดนขอบอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมันออกตัวเร็วเกินมันยุ่งไม่อยู่ นั่นมันใช้รถที่ฝืดๆหน่อยกับด่านเมื่อกี้แต่ด่านนี้แนะนำให้ใช้รถฝืดๆเหมือนกัน ว่าอัปเดตนี้แนะนำให้ใช้รถฝืดๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันฝืดอ่ะเดี๋ยวให้ใช้ฝืดๆหน่อยอ่ะ ฝืดๆน่าจะไหวนะผมว่าฝืดๆอ่ะน่าจะไหว ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนั้นโอเค save แล้ว save ทันทีทันใด เอ้ามันแรงเกินผมต้องหยุดความเร็วไว้ก่อนนี่มันต้องหยุด กลับไปรอเลยแล้วกันอ่ะผมขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ และน้องที่เจอวันนี้โอ้โหโอ้โห และ เอฟ ซี ที่เจอวันนี้ก็เป็นน้อง เทพห้าห้าห้านี่นะว่า อะไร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  เดี๋ยวผมก็ไปเล่นต่อก่อนนะครับทุกคนและถ้าแล้วผมจะอัดอาจจะอัดบ่อยๆหน่อยเพราะว่าเบื่อคือผมไม่ตัดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันต้องเล่นทุกๆครั้งที่เราให้เราดู ผมแนะนำว่าด่านนี้ไม่ต้องตัดเพราะว่าแบบแบบนี้ไม่ต้องตัดเดี๋ยวลองเล่นหน่อย สตาร์ไหม นะคนผมขอนึกนี่ละ และขอปิดคลิปที่ด่าน ไหนดีด่านไหนไหนที่มัน โอเคขอปิดคลิปแค่นี้บาย